สวัสดีครับผมวันนี้มา ทักทายสบายดียาม เช้านะครับผม ก็มีเสียงกกกักกกกักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีแม่บ้านกำลังทำภารกิจในครัวนะครับผม <laughs> ก็มาทักทายยามเช้าครับผม <coughs> เอาหน้าเอาตาออกยืนยันตัวตนนะครับผมมาทักทายเพื่อยืนยันตัวตนในการ <coughs> เปิดโหมดมืออาชีพนะครับผมก็เปิดโหมดมืออาชีพมาก็ปีกว่าแล้วครับผมเนี่ยก็ปีกว่าแต่ผมไม่ได้นับเท่าไหร่แต่ว่าปีกว่าแน่นอน อาจจะเกือบถึง 2 ปีแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะได้ปีกว่าแล้วนะครับผม เปิดโหมดมืออาชีพได้ปีกว่า แล้วก็ได้รับเชิญจำได้เลยว่าเดือนมีนาครับผมได้รับเชิญไปสร้างรายได้ใน การสร้างรายได้ในเนื้อหาเดือนมีนา แต่ผมเคยทำ เก็บสะสมเวลานาทีเกือบผ่าน2รอบนะครับผม แต่ไม่ผ่านการตรวจสอบครับผมแต่ไม่ผ่านการตรวจสอบเพราะว่าสเปะสปะอยู่นะตอนแรกๆนะครับผมแต่ปัจจุบันก็ได้รับเชิญแล้วแล้วก็มีรายได้แล้วนะครับผมในโปรไฟล์สวัสดิ์ เสนาะเสียงนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆถึง ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานนะครับผมปัญหาและอุปสรรคในการทำงานของเราเนี่ยในการเปิดโหมดมืออาชีพเนี่ยก็คือเวลาเราต้องมีเวลาให้ระบบ เราต้องมีเวลาให้ระบบครับผมเพราะเราทุกคนมีเวลาทำงานของส่วนตัวด้วยนะครับฉะนั้นต้องแบ่งปันเวลาให้เหมาะเจาะให้ได้มาตรฐานนะครับให้อย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อนๆเราถึงจะพบเจอความสำเร็จแล้วก็ลงคลิปยาวคลิปสั้นรวมทั้งการสร้าง ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนก็อย่าหยุดนะครับต้องสำคัญมากๆเลยต้องทำตลอดเวลานะครับการสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนรวมทั้งการเข้าไปตอบคอมเมนต์รวมทั้งไป สร้างคอนเทนต์ต่างๆที่ให้มันถูกใจนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงถูกใจไม่มีอะไรก็ลงไปอย่างผมเนี่ย ถ่ายธรรมชาติให้ลงให้ดูให้ชมนะครับเพราะผมคิดว่าคน 8,000 ล้านยังไม่เคยรู้จักผมหรอกผมอยากดังผมอยากให้คนรู้จักเยอะๆก็พยายามจะถ่ายคลิปรอบบ้านผมนี่แหละบรรยากาศที่ดีที่สุดนะครับเพราะผมอยู่ที่นี่นะครับผมแล้วก็ทุ่งนาก็สวยงามนะครับเพราะผมเป็นเกษตรกรก็มาทำนาเนาะแต่เมื่อก่อนเคยอยู่กรุงเทพครับผมเคยอยู่เป็นจำนวนมากเลยแหละตั้งแต่อายุหลักหนึ่ง อยู่จนถึงหลักหกแล้วก็เกษียณกลับมาอยู่บ้าน <laughs> กลับมาอยู่บ้านเดี๋ยวก็มาเป็นเกษตรกรนะครับผมก็มาไว้หนวดไว้เครานะครับอยากจะไว้ผมเหมือนกันแต่ว่า มันไม่มีผมให้ไว้นะครับพี่น้อง ก็เลย ก็ดีอย่างหนึ่งเวลาไปไหนมาไหนเขาเห็นว่าเป็นล้านเลยมาเป็นล้านเวลาออกคลิปออกอะไรก็ออกเป็นล้านทุกครั้งไปก็ประมาณนี้นะครับผมในการอยู่เป็นอยู่ของผมทุกวันนะครับก็ลงคลิปทุกวันครับขยันสม่ำเสมอพบเจอความสำเร็จแน่นอนค่อนข้างมั่นใจครับผมไม่ใช่ค่อนข้างนะผมมั่นใจในระบบถ้าเราขยันนะครับขยันอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ เจอคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านนะครับแล้วก็เข้าไปเรียนรู้กฎเกณฑ์กติกาให้ดีแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับผมลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ช่องเราก็จะเติบโตไปเรื่อยๆครับผมประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้มีความสุขนะครับ